ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ก็ผมทีน็อตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ฟาร์มมิ่ง
วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวฟาร์มที่พี่นะครับ ได้ทำเอาไว้นะครับเมื่อ3ชาติที่แล้วนั่นเองนะครับ
คุณดูนะครับ คุณดูฟาร์มที่อยู่พื้นหลังนะครับ ก็อันนั้นเมื่อ 4 วันที่แล้วพอผมมาตัดต่อปุ๊บไอ้บ้าเอ้ย ฟาร์มปัจจุบันของผมมันดีกว่าในคลิปแบบมากๆเลยอ่ะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะ เดี๋ยวพี่จะมาโม้มากกว่าเดิมนะครับน้องๆ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ นี่ครับดูตังค์ฮะ ดูตังค์โอ้โห ก็เกือบ700,000นะครับน้องๆ แล้วดูสภาพฟาร์มพี่ โอ้ นี่มีกะเดี๋ยวนะ กังหันลมแปลกๆเปล่าวะ ว่าใช่แหละกังหันลมแปลกๆ ช่างมันเถอะ วันนี้นะครับพี่จะมาอวดนาของพี่นะครับน้องๆไม่ฟาร์มไอสัตว์ไม่ใช่นา ดูจากตรงนี้เห็นทุกอย่างเลยนะครับ ในฟาร์มพี่ครับน้องๆก็เดี๋ยวมาเริ่มจากข้างหน้าเลยนะฮะ ข้างหน้าเลยก็จะมีป้าย Ranch Ranch แปลว่าอะไรวะ แล้วก็มีนี่ต้นโกโก้อยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็มีต้นสนไม่หรอกไม่ใช่ต้นสนหรอกต้นอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เข้ามาปุ๊บ ไอ้เหี้ยกังหันลมแม่งสุดบั๊กเลยว่ะ นี่อันนี้ไม่บั๊กเดี๋ยวเนี่ย สภาพกังหันลมครับน้องๆ โอเค เราเข้ามาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นไม่เชิงสี่แยกเราก็เข้ามาตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็นโรงรถนะครับ โรงรถนะครับน้องๆ โรงรถอันมากมาย แล้วจะพูดโรงรถซ้ำทำไมหลายรอบอะเนี่ย ก็ไม่เข้าใจ โอเค เรามาตรงนี้ต่อ ตรงนี้นะครับคือที่ทำนมช็อกโกแลตครับน้องๆ ซึ่งเป็นที่ทำตังอย่างดีเยี่ยมเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารสัตว์ครับน้องๆ พี่ไม่ต้องไปซื้ออาหารสัตว์จากใครแล้วครับคน แล้วก็ไอ้บ้องข้าวหลามสองอันเนี่ย อันนี้มันเป็นเก็บพืชพันธุ์ต่างๆที่ผมทำไว้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโกโก้ อันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ไม่รู้จะเก็บอะไร ไม่รู้จะเก็บอะไรทีอ่ะ ก็เลยทิ้งไว้ก่อนอ่ะ ตั้งทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเหมือนกัน แต่ว่าเป็นที่จอดรถของรถที่มันยาวๆเนาะ ที่ไม่สามารถไปจอดตรงนู้นได้นะครับทุกคน ผมขอบอกอะไรนิดนึงนะ คือเสียงของคลิปนี้อาจจะดังบ้างเบาบ้างนะครับ หูฟังฟรีครับทุกคน ใครร่วมจะซื้อหูฟังใหม่ให้ผมก็บริจาคได้ในเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมาก แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ครับรูปปั้นของผมเองนะ เอ๊ะ อย่างเท่ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่รีดนมวัวสองหลัง แล้วก็เป็นที่เลี้ยงวัวนะ ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงไก่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไก่ไม่ค่อยจำเป็นแล้วก็เลย โละทิ้งแม่งเลย ข้างหลังก็มีป่าสนนะครับ จริงๆไม่ใช่ต้นสนหรอก แต่ว่าผมชอบเรียกมันว่าต้นสนก็เลย เรียกไปว่าต้นสนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นบ้านผมนะครับ บ้านหลังเดียวกับที่คุณเห็นในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดก่อนหน้าเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้เป็นศาลาพักใจที่ไม่มีอะไรเลย สำหรับนาผมก็มีแค่นี้แหละ ก็พี่อยากอวดแค่นี้ไม่อยากอวดอะไรเยอะ ไม่ อยากอวดเยอะ ก็ สภาพนาผมก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้นข้าวโตพอดีผมก็เก็บข้าวให้ทุกคนดูแล้วกันเนอะ นี่วิธีการเก็บข้าวที่ถูกต้องนะครับ ต้องถอยหลังไม่ใช่ ต้องเดินหน้าครับ เดินหน้าประเทศไทยครับ เราไม่หารครับเรื่องนี้เราไม่หาร เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บต้นข้าวก่อนนะครับ แล้วเก็บต้นข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการปั้นข้าวให้เป็นอาหารเม็ด เอ๊ะโคตรชอบเลยชื่อนี้ แต่ก่อนหน้านี้ผมขอเก็บข้าวก่อนแล้วนะ เก็บข้าวก่อน อ๋อ เต็มทุกคน มันเต็มแล้ว แหม นึกว่าอะไร โอ้ ที่แท้มันเต็มนี่เอง โอเค ไปไปไป เก็บอาหารเม็ดใส่ นี่นะ ผมก็เตรียมอาหารเม็ดไว้แล้วนะครับ นี่ไม่ใช่อาหารเม็ดดิ ต้องเรียกว่าข้าวสิ โอ้ เรียกอาหารเม็ดแม่งเสียชื่อหมดเลย แต่ข้าวก็เป็นอาหารเม็ดนี่หว่า ใช่ไหม ข้าวก็เป็นอาหารเม็ดเลยเนาะ ข้าวมีจำนวนมากขนาดนี้นะ ก็สามารถทำอาหารเม็ดได้จำนวนพอตัว พอตัวอยู่ 20-30 20-30 เลยนะ ไม่น้อยนะ เยอะนะ เยอะนะ เราเก็บข้าวเสร็จหมดแล้ว ทำไม 99 อ่ะ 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 เอา ข้าวฉันหายไปไหนหนึ่งอันละ เฮ้ย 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 อ้าว นี่ก็เต็มอีก สำหรับเศษที่เหลือก็ช่างแม่มันละกันนะ ไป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  แล้วเราข้าวพวกนี้ไปเข้าโรงทำอาหารสัตว์กัน ยัดไม่ 400 อ่ะ ยัดไปให้หมด เข้าใจไหม โอเค นี่ 390 390 ใส่ได้ 400 ทำไมได้ 390 Why do so long day เราได้ข้าวมา 489 อัน โอ้ ได้เยอะนะ ก็เข้ามาปุ๊บนี่ครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ กดนี่เลย เริ่มกรรมวิธีกัน ขั้นตอนแรกก็คือสูบข้าวนั่นเอง ขั้นตอนต่อมาก็คือบดข้าวนั่นเอง โอ้โห ดูเสียง ว้าว เสียงนี่มันสุดยอดไปเลย แล้วนี่ก็นวดข้าวนะครับ นวดให้เป็นอาหารเม็ด แล้วสุดท้ายนี้ก็คือ การ ปั่นให้ได้เป็น เม็ดข้าว นี่ไง ได้แล้ว ปกติมันเอาได้นะ แต่ว่าผมว่าถ้ากองนี้ก็ ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขนย้ายอาหารเม็ดไปที่ ฟาร์มวัวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกด like กด share กด sub ด้วย บาย